อันนี้สามารถจัดการได้เลยนะครับจริงๆโปรแกรมคร่าวๆเนี่ยประมาณวันที่สิบสี่นะครับจะลงไปพื้นที่นะครับเดี๋ยวถ้าผมมีกำหนดการแน่นอนยังไงเดี๋ยวผมจะรบกวนเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญท่าน สมาชิกวุฒิสภาในฐานะที่ท่านเป็น ผ่านไปยังท่านประธานนะครับผ่านท่าน ประธานคณะอนุนะครับความจริงแล้ว การลงพื้นที่นะครับงานศึกษาวิจัยต่างๆที่เราเก็บไปเนี่ยวันนี้ ผมอยากนำมาบูรณาการใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับเพื่อที่รัฐบาลจะได้นำ งบประมาณหรือการลงทุน ที่แม่นยำนะครับและตรงกับความต้องการในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับอันนี้ก็เรียนเบื้องต้นนะครับในเรื่องของ การบริหารจัดการสินค้านะครับ นะส่วนระยะที่สองนะครับ ก็เกี่ยวข้องกันนะครับเรื่องของการก่อสร้างนะครับ คือ ระยะทางนะครับระหว่าง โครงการก่อสร้างนะครับของ ของ หาดใหญ่จนถึงบารังไบซานะครับ มีระยะทางก่อสร้างประมาณสี่สิบห้ากิโลเมตรนะครับเป็นช่วงที่ เป็นช่วงที่สามนะครับ เป็นช่วงที่สามซึ่ง ที่ท่านได้แนะนำนะครับจริงๆหลังจากท่าน กลับจากกระทรวงคมนาคมวันนั้นนะครับพวกเราก็ได้หารือกันต่อนะครับซึ่งเป็นข้อคิดและเป็น คำแนะนำที่เป็นประโยชน์นะครับ การก่อสร้างในช่วงที่สามเนี่ย ควรจะเริ่มก่อนนะครับจนถึงหาดใหญ่จนถึง ด่าน บาดังไบซานะครับซึ่งตรงนั้นนะครับสามารถทำให้เกิดการขนเป็นรางคู่นะครับ ซึ่งเป็นการทำให้การขนถ่ายสินค้านะครับจากภาคใต้ไปสู่มาเลเซียเนี่ย สะดวกขึ้นนะครับทั้งทางเรื่องของนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เรื่องของทางของ สินค้านะครับซึ่งเป็น ซึ่งจะใช้งบประมาณของปีหกเจ็ดนะครับที่กำลังจะเสนอต่อครม.นะครับ นะเป็นงบของปีหกเจ็ดแล้วจะย่นระยะที่สามนะครับของหาดใหญ่ปาดังเบซานะครับขึ้นมา ดำเนินการก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาเชื่อมต่อของ ระยะที่สองระยะที่หนึ่งนะครับ นะครับซึ่งมีสัญญาสุดท้ายก็มีอยู่สามระยะนะครับ นะก็เรียนให้ทราบเบื้องต้นนะครับว่าเป็นก็ขอบคุณนะครับเป็นคำข้อเสนอแนะครับสำหรับคนที่ศึกษามาแล้วก็ ลงไปสำรวจแล้วก็ ทราบความต้องการของพี่น้องประชาชนและปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ก็ขอขอบคุณ ท่านสมาชิกนะครับวุฒิสภานะครับผ่านไปยังท่านประธานสภาครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านรัฐ